On control. Da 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 da.
สปาเกตตี้ก็มีนะคะ
เออเออสด
ตอรี่
ลูกค้ามีคาปูชิโน่ร้อนเพิ่มช็อตนะคะ
ค่ะ
ไวน์นักเก็ตแล้วก็
โอ้สีส้มของใคร
ของดิน
ของดินเสียบปลั๊กได้ไหมนะ พาเพื่อนมาเที่ยวด้วย Mira สีส้มใน Botanic cafe
Mira.
เหรอลูก
อ๋อเดี๋ยวพัดลมพี่เดียว เดี๋ยวพัดลมพี่ดอน พัดลมพี่ดอนชาดุกหนึ่ง สอง
มันสายไหมโอ้ oscillating table fan กดหมุนด้วยได้ไหม
น้ำมะนาวแก้วหนึ่ง
กดให้มันสายด้วยได้ไหม
มะนาว
โอ้โห เก่งจังเลยอะลูก พัดลมมาด้วย พกพัดลมมาด้วย โอ้ อันนี้อ่านว่าอะไร อันนี้
อุ่น ยี่ห้ออะไร ดีซี ดีซี
ผ่านเลยวันการได้นะ
บ้านเลยของของดินเลยลูก